โอเคดูดิว่าใครจะตายระหว่าง โอเคเราก็ไม่น่าจะรอดนะ เฮ้ยคุณผู้ชม เราได้อะไรวะเนี่ยเป็นหอกเหรอเราได้เป็นหอกคุณผู้ชมหอกนี้ก็น่าจะมียาพิษอยู่ด้วย ดูดิเกือบตายเลย ฮัลโหลสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่ Minecraft เอาชีวิตรอด เอาชีวิตรอดไดโนเสาร์ EP ที่ 2 กันครับโดยใน part นี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาสร้างที่อยู่ให้มันเป็นหลักเป็นแหล่งกันนะครับ คือไม่อยากอยู่ ในถ้ำกระจอกในที่แคบๆแบบนี้แล้วเว้ยอยากอยู่ในที่โล่งๆแล้วก็ไม่ใช่ที่ที่มันหิมะตกแบบนี้ด้วย อ่ะแล้วผมก็รู้อะไรมาด้วยนะครับก็คือใน mod นี้เนี่ยมันสามารถ craft เตียงด้วยหนังได้ครับอ่ะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูเลยก่อนอื่นขออนุญาตตัดไอ้นี่มาทำเป็นปุ๋ยก่อนนะครับเนี่ย อ่ะเดี๋ยวเรากินอาหารกันก่อนดีกว่าอาหารที่เราย่างมาเมื่อกี้ cooked meat อ่ะจัดไปเลย แล้วเดี๋ยวเรา craft เตียงกันด้วยเวลาจะตายเวลาเราตายเนี่ยเราจะได้ไม่ต้องไปเกิดตรงนู้น เรามีหนังเท่าไหร่วะเรามีหนังอยู่3อันพอดีเว้ยคุณผู้ชมเฮ้ยแต่เรามีไม้นี่ไม้หรือดินวะอ๋อตกใจหมดนึกว่ามีไม้เยอะตอนนี้คือไม้มีนะครับก็คือแบบถึงมันจะมีแต่มันก็ยังไม้มีอยู่ดี นี่ไงครับคุณผู้ชมเป็นเตียงสีน้ำตาลโว้ไม่ต้องใช้แกะก็ได้คุณผู้ชมยอดเลยหมดนี้โอเคนอน ในที่สุดเราก็ได้นอนสักทีหนึ่งคุณผู้ชมหวังว่าตื่นมามันจะไม่ติดบั๊กตายนะอรุณสวัสดิ์ในเช้าอันสดใส ได้เวลา หาอาหาร ตอนเช้านะฮะเดี๋ยวเราเอาใบไม้มายัดใส่ถังนี้ก่อน และพวกนี้นี่มันทำอะไรได้บ้างวะ cooked rib กับหนัง แล้วก็ cooked flesh เอาเป็นว่าช่างมาแล้วกันนี้ก็เอามาใส่ไว้ในนี้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปเร่งข้าวมันโตจึ๊บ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  จึ๊บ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 อ้าวหมดโอเคช่างมันแล้วกันได้แค่2อันนะฮะเดี๋ยวเราเอาไปเร่งข้าวเลย ได้แค่นี้ก็ไม่เป็นไร เฮ้ยมันได้น้อยจังหวะเมล็ด คือเมล็ดมันได้น้อยเกินไปอ่ะคุณผู้ชมช่างมัน เดี๋ยวผมว่าเราน่าจะทำบันได แบบสะพานข้ามไปฝั่งนู้นได้ละ คืออยู่แบบนี้นี่มันอนาถาจิตใจคุณผู้ชม โอ้ยตกแมวจึบจึบจึบ จึบ ตรงนี้ก็ขุดไปเลยนะฮะจะได้เดินขึ้นไปได้ จึบจึบอันนี้ก็ต่อเป็นทางมาโอเคแถวนี้มีอะไรให้เราล่าได้บ้าง ทำไมอุ้ย ตัวอะไรวะ เฮ้ย นั่นมัน ถ้าจะไม่ผิดมันคือไดโนเสาร์ที่คล้ายกับนกกระจอกเทศนะฮะตัวนี้เนี่ยมันจะไม่ทำอันตรายเราใช่ไหม วิ่งเร็วนะเว้ยตัวเนี้ย แต่มันไม่น่าจะกินพืชหรอกอันนี้คือออนิโทไมมัสนะครับเดี๋ยวผมจะเอาข้อมูลขึ้นให้ที่หน้าจอเลย แต่ผมก็ยังอยากจะกระทืบมันอยู่ดีเฮ้ยผมจะอ้าวตีไม่ได้เฮ้ยมันตีไม่ได้ ตีได้แล้วตีได้แล้วตีได้แล้วอุ้ย อ้าว สองทีตายสุดยอด ดาบเราแรงขนาดนั้นเลยเหรอคือผมไม่อยากเลี้ยงมันเว้ยคุณผู้ชมคือตอนนี้ไดโนเสาร์เนี่ยมันสามารถเลี้ยงได้ด้วยเว้ยแต่ว่าผมยังไม่อยากเลี้ยงมันนะครับนะอาหารกับพื้นที่เนี่ยมันยังไม่อุดมสมบูรณ์สักเท่าไหร่แถมเราอยู่บนเขาที่สูงถึง200กว่าบล็อกสภาพมันก็จะแบบเย็งนิดนึงนะครับนะภาษาไทยเรียกเย็งเดี๋ยวเราเก็บของแล้วออกเดินทางกันก่อนดีกว่าอ่ะ ช่างมันละ ส่วนถ้ำตรงนี้ก็ หรือว่าเราจะไปสำรวจถ้ำกันก่อนเพราะว่ารู้สึกว่าในนี้มันน่าจะมีแร่เยอะอันนี้คือความรู้สึกส่วนตัวนะครับนะ เดี๋ยวตรงนี้เราหินกระโดดต่อลงไปเลยจึบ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  จึบ อ่ะต่อให้มันดีๆเลยอ่ะ ไม่มีอะไรที่มันน่ากลัวใช่ไหมแถวนี้เดี๋ยวเราทำท็อตเพิ่มก่อนนะฮะข้างบนนี้มีอะไรบ้างมันมีอะไร ตรงนี้อ่ะมีถ่านโอ้โหถ่านเพียบเลยคุณผู้ชมเราก็ต้องขุดถ่านไปแล้วก็ระวังหลังไปด้วยนะฮะผมเสียวมากเลยมันมีไดโนเสาร์เยอะในแบบเนี้ย แถวนี้มีอะไรอีกบ้างนอกจากถ่าน 2-3 อันจึ๊บ น้ำแข็งนี่ก็โคตรลื่นเลยดูดิคุณผู้ชม ปุ๊ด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 โอเคตรงนี้ก็ ขุดออกมานะครับ <laughs> แล้วผมจะทำยังไงกับไอ้ที่มันลอยได้นั่นดีวะโอ้โห Minecraft เป็นเกมที่แบบ อย่างที่บอกไปใน part ที่แล้วเลย bug โคตรเยอะ เราสามารถขุดหิมะกลับบ้านได้เว้ยคุณผู้ชมอ่ะ เผื่อเอาไปปาใส่ไดโนเสาร์นะครับเนี่ย เอาไปป้องกันตัวได้ไงโอเค มืดมาก มืดสุดๆเราเจอเหล็กหนึ่งอัตราครับคุณผู้ชมฮะ เดี๋ยวเราไล่ปักท็อตก่อนรู้สึกว่าผมควรเอา shader ออกดีไหมเนี่ยมันมืดมากเลยมองอะไรไม่เห็นเลยเหล็กนี้ก็ขุดกลับบ้านนะครับ เดี๋ยวเรา craft torch ให้มาเยอะๆเลย อ่ะจัดไปแบบเบิ่มๆคือลือ
คือลือน่ะ
ไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวเราไปเก็บถ่านก่อนนะครับเพราะว่าถ่านเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญแบบสุดๆเลย สำคัญพอๆกับอาหารเลยก็ว่าได้ครับไหนข้างล่างนี้มีอะไรให้เราสำรวจหุ้ยนี่อะไรเนี่ยอ๋อไลแคน ตกใจหมดนึกว่า creeper อู้เกือบตกเขาโอ้โหดูดิ เดี๋ยวเราเก็บเหล็กนี้ก่อนเดี๋ยวเราค่อยลงไปสำรวจเฮ้ยแล้วน่าจะเตรียมถังน้ำมาด้วยนะเว้ยคุณผู้ชมจะได้กระโดดลงไป จึ๊บโอเค จึ๊บ ค่อยๆไต่หน้าผาลงไปนะฮะลึกมากเลยดูดิ ตรงนั้นก็กระโดดลงไปเลย โอเคไม่เสีย fall damage จึ๊บ มีอะไรอีกบ้าง โอ้โหดูดิเป็นแง่งแบบ มีถ่านนะฮะเก็บมาเลยถ่านแล้วคืออีกอย่างคือผมไม่เข้าใจเว้ยว่า monster มันหายไปไหนหมดแล้วนี่คือ ผมเล่นมาจะ3 part แล้ว ไม่เห็นซอมบี้สักตัวเดียวเอาจริงๆนะคุณผู้ชมก็ไม่เห็นใช่ไหม อันนี้คือผมก็ยังปรับเป็น hard ตามปกตินะไม่ได้ไปแก้อะไรมันเลย โอ้โหอึดอัดมาก วู้ ว้าว โอ้โหมีทางไปต่ออีกนะฮะ เฮ้ยดูดิคุณผู้ชมดูแบบลึกลับมากเลยเดี๋ยวเราแวะขุดเหล็กตรงนี้แป๊บนึงตรงนั้นมีอะไรเนี่ยเฮ้ยหรือว่ามันจะเป็นทางเชื่อมกับใต้บ้านของเราเอ้ยใต้ถ้ำของเรา โอเคใช่แล้วเว้ยคุณผู้ชมดูดิผมจำได้นะฮะแถวนี้เนี่ย เราเคยมาขุดถ่าน โอเคเพราะงั้นก็กลับทางเดิมนะฮะ อันนี้ก็ขุดไปเลย อันนี้นี่เป็นทางออกใช่ไหม น่าจะ เพราะว่าข้างนอกนี่มืดมืดตึ๊บเลยดูดิเฮ้ยเดี๋ยวเราต่อตัวขึ้นไปเลยเจิบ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 ผมว่าจะไม่มีตัวอะไรนะโอ้โหโคตรมืดเลยดูดิคุณผู้ชมถ่านตรงนี้ก็แวะโดไปนะครับนะเจิบโอ้โหถ่านเยอะมากขออนุญาตเก็บถ่านแป๊บนึงเห็นแล้วมันคันไม้คันมือ โอ้หิมะยังตกอยู่เลยไว้ข้างนอกเนี่ยอู้อู้ชิดชิดชิดสวยแล้วไงสวยแล้วไงโอ้โหโอ้โห เฮ้ย หนาว โอ้ผมไม่รู้บอกคุณผู้ชมยังคือ มันมีปัญหาอีกอย่างหนึ่งเว้ยสำหรับไอ้ Minecraft ภาคนี้เนี่ย มันจะมีไอ้บล็อกหิมะที่มันเข้าไปแล้วมันจะหนาวอ่ะเนี่ยเดี๋ยวเข้าไปดูเลย เห็นไหมมันจะหนาวเว้ยคุณผู้ชม <laughs> โอ้โห เราก็ต้อง เดินไปแบบ โอเค เดินไปแบบขึ้นต้นไม้ สภาพตอนนี้คือแบบสุดยอดมากตอนนี้เราอยู่ไหนวะเนี่ย เมื่อกี้เรามาจากทางนู้นใช่ไหมเราน่าจะเดินย้อนกลับไป แต่คือผมกลัวว่าจะตกลงไปในนั่นไง พูดปุ๊บ <laughs> เดี๋ยวนะ เรากระโดดขึ้นต้นโอ้ตกใจหมดเลยนึกว่าอะไรหล่นใส่ เดินขึ้นต้นไม้ไปเลยนะ ถ้าหากว่าเจอผมจะพยายาม จะพยายาม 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 โอ้ my god เดี๋ยว มีอะไรให้ เดี๋ยวผมว่าผมน่าจะคราฟรองเท้าว่ะมันจะได้เดินบนไอ้พวกนี้ได้นะฮะเราจะได้ไม่ตกลงไปโอเคตรงนี้มีมันวัดอยู่ด้วยคุณผู้ชม เราจะไม่ไปยุ่งกับมันนะครับเพราะว่าพวกนี้เนี่ยตีแรงมากเดี๋ยวเรากระโดดเพื่อเจ็บ โอ้โหโอ้โห จมอีกแล้ว ไม่นะไม่นะไม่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 เราจะไม่ตายตรงนี้ โอเค โอเค โอเคชิบหายแล้วคุณผู้ชมชิบหายของแท้คุณผู้ชม ขุดออกเลย หนาว โอ้นี่ผมต้องเดินแบบนี้ใช่ไหม แบบนี้ <laughs> แบบนี้ คือมันเชื่อใจไม่ได้เลยสักอันหนึ่ง อันไหนมันเดินได้บ้างวะเนี่ยโอเครีบกลับบ้านก่อนดีกว่าแล้วนี่บ้านเราอยู่ตรงไหนวะ เฮ้ยไม่ได้ดูพิกัดด้วยคุณผู้ชม สวยแล้วไอ้นั่นมีไดโนเสาร์หัวโล้นอยู่นะฮะเดี๋ยวเราไปหาเรื่องมันสักดอกหนึ่งแล้วกันพอดีผมหมั่นไส้ไอ้ตัวนี้มากเลย เห็นแล้วอยากตบมันนะฮะถ้ามันตีแรงนี่คือก็สวยไปนะ โอ้โหโอ้โหอ้าวทำไมมันไม่ตีเราเลย ไม่ใช่ไม่ตีโอ้โห อู้ตีก็แรงคุณผู้ชมเกือบไปแล้ว นี่ไงบ้านเรานะฮะ อันนี้ก็น่าจะเป็นตัวเดียวกับตัวใน part ที่แล้วซึ่งผมก็เชือดหัวมันไปเรียบร้อยโอเคเราได้ snowball มาเพียบเลยเว้ยคุณผู้ชมไอ้พวกนี้ก็ไม่รู้จะเอาไว้ทำอะไรนะฮะก็ฝากเอาไว้ที่นี่ก่อน เดี๋ยวเราจะเอาไปเฉพาะของที่จำเป็นมีอะไรบ้างวะอ๋อใช่ผมกำลังจะทำไอ้นี่ด้วย รองเท้านะฮะเพราะว่ามันจะได้กัน ไอ้นั่นได้นะครับไอ้หิมะที่เราตกลงไปเมื่อกี้คือถ้าไม่มีอะไรกันนี่คือแบบ ชิเม่งดีนะที่ผมพกพลั่วมาด้วย <laughs> ขุดออกแม่งเลยโอ้
Surprise, motherfucker.
holy ho holy shit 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 ไม่ต้องมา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 มึงอยู่นั่นเลยมึงอยู่นั่นเลยมึงอยู่นั่นเลยมันจะไม่ขึ้นมาใช่ไหม มันขึ้นไม่ได้มันไม่ฉลาดพอ มันขึ้นไม่ได้หรอกอุดอุดอุด <laughs> แล้วมันไม่ฉลาดพอ ขึ้นไม่ได้สมหน้า สมน้ำหน้าสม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 น้ำหน้ามันขึ้นมาไม่ได้ใช่ไหม <laughs> โอเคเดี๋ยว เรามี snowball อยู่ ใช่นั่นแหละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันขึ้นมาละ มันไม่ฉลาดพอ มันขึ้นไม่ได้หรอกไปละ
ไม่เข้าใจเลยพวกท่านเป็นยังไง
โอ้ my god ตีแรงยังคุณผู้ชม เอาขวานจำหัวเลย มานี่ มา เข้ามา เราหลบอยู่หลังไฟเอาเกราะก่อนโอ้ย ไม่ไหวเว้ยคุณผู้ชม มีไม้บ้างไหมเนี่ยไม้หมดสวย แต่สวยของแท้เลยเอานี่มียังมีไม้อยู่นะฮะ เดี๋ยวเราทำโล่ก่อน จึ๊บเอามา ตบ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 หน้าแหกตบหน้าแหกตบหน้าแหก ตบ ตบโอเคตายโอ้ โอ้ มี อะไร หล่นไปบ้างมีดิน โอเคไม่มีอะไรใช่ไหมตรงนี้ทำไมมันเดินมาไม่ได้วะตรงนี้มันติดอะไรวะ อ๋อช่างมันแล้วกันนะถือว่าเราโชคดีนะฮะ เดทไปหนึ่งรอบเลยเมื่อกี้ไอ้ยา ขี้แมวอ่ะดูดิ ทีนี้เราก็เตรียมพร้อมที่จะย้ายบ้านได้แล้วเว้ยเราสามารถทำเตียงได้อีกอันหนึ่งนะฮะเพราะงั้นก็ ไม่ต้องมีเตียงอีกอันหนึ่งคือมันไม่ต้องเอาเตียงนี้ไปอ่ะส่วนไอ้เหล็กนี่ก็รอมันหลอมนะฮะเดี๋ยวเราจะออกเดินทางกัน ไม่รู้จะค่ำก่อนหรือเปล่า
แป้งโยคีนรัศมีวงกลมเป็นที่นิยมใช้ได้ใช้ดี
เฮ้ยจริงจัง นี่ผมใส่กรอนเหล็กอยู่นะเว้ย โอเคเราจะไม่ทำอันตรายซึ่งกันและกันแล้วเราหลับแล้วนะเราจะไม่ยุ่งกับ ไอ้นี่แหละหางต้มมันตีหนักจริงเว้ยคุณผู้ชมทีเดียวนี่คือแบบไปคุยกับพระอินทร์เลยเดี๋ยวผมว่าแถวนี้นี่น่าจะเอาท็อตปักไว้ด้วยนะมันมืดมาก เฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมท็อตเราน้อยจังวะ ท็อตเรามีเยอะนะเว้ยอันนี้จริง เฮ้ยมันหล่นอยู่แถวนี้หรือเปล่าอ๋อนี่เจอละ โอเคเดี๋ยวเราปักท็อตเอาไว้นะ จิ๊บปึ๊บ อันนี้ก็ใส่เกราะให้เรียบร้อยด้วย ท็อตเราตอนนี้ก็เหลือร่อยหรอแบบสุดๆเลยเว้ยคุณผู้ชม เราน่าจะมีสักประมาณ2 3 2 3 64อัน ประมาณ 2-3 แพ็คเรียกเป็นแพ็คดีกว่า เช้าแล้วเว้ยคุณผู้ชมได้เวลาออกเดินทางกันแล้ว เอาถ่านอันนี้มาด้วยนะเก็บเอาไว้ไอ้ต้นอ่อนนี่ก็ ยัดลงเตาเผาไปเลย แล้วเดี๋ยวครับอุปกรณ์ ป้องกันตัวให้เรียบร้อยด้วย อ่ะจัดไปเลยเว้ยทีนี้เราจะออกเดินทางแบบไหนดีวะ เราไม่มีเรือด้วยนี่หว่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเข้าไปคิดเรื่องการเดินทาง นี่เราเดินแบบ เดินดุ่มๆไปก่อนนะฮะ ตรงนี้มีรังผึ้งด้วยคุณผู้ชมผมอยากเก็บผึ้งมากเลยแต่ว่าไม่เอาดีกว่ากลัวมันนะครับกลัวมันวิ่งไล่ เราเดินเลาะไปตามชายฝั่งดีกว่าครับโอ้โหผมว่า ทำไมมัน ชีวิตแปลกๆอย่างวะ พอจะเดินเลาะไปตามชายฝั่งก็ ดูดิเป็นภูเขาเลยผมหมั่นไส้มันจัง แขนมันนะไม่เอา เรายังไม่พร้อมที่จะต่อสู้กับไดโนเสาร์โหดๆเราต้องมีชุดเกราะ diamond ก่อนตอนนี้คือผมจะตั้งปณิธานเอาไว้เลยว่าเรา ไม่สามารถสู้กับไดโนเสาร์ตัวไหนได้ยกเว้นเราจะใช้เทคนิค คือถ้าเราสู้1-1อ่ะไม่ไหวอยู่แล้วเว้ย ถ้าว่าเรามีหลุมกับดักเหมือนแบบ part ที่แล้วอันนั้นอะรอดอยู่ ตรงนี้มี อะไรบ้างวะเนี่ยเฮ้ยตรงนี้เราเจอสีแดงดอกไม้สีแดง เฮ้ยสวยนะเว้ยดอกไม้พวกนี้เนี่ยเก็บกลับบ้านเลยดีกว่าคือเอาไปตกแต่งบ้านนะฮะ เราเดินมาจนจะชั่วโมงแล้วเราเจออะไรวะเนี่ย เราเจอลูกไม่ใช่ลูกเป็นแพคีเซฟาโลซอรัสกับ ไดโนเสาร์ ไทรเซราทอปเอ้ยนาซูโตเซราทอป เขางงๆอย่างนี้นี่คือนาซูโตเซราทอป โอ้โหอาหารก็จะหมดอีกแล้ว หมดเร็วกันจังอาหาร ผมอยากอยู่ที่มันโล่งๆอ่ะเว้ยคุณผู้ชมคือไม่รู้ว่า 1.18 มันจะมีหรือเปล่า เดี๋ยวขอให้มีเถอะขี้เกียจอยู่แบบที่โอ้ โชคดีที่ข้างล่างมันมีน้ำ โอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวกลับเลยกลับ ดูนู่นดิคุณผู้ชม ดูเห็นนั่นหรือเปล่า ไม่เราจะไม่ไปยุ่งกับมัน ใต้น้ำก็มีพวกปลา ตัวเล็กๆนะฮะไม่ใช่ปลาคอสด้วยเป็นปลาที่วิ่งโคตรเร็วเลยไอ้นกตัวนั้นมันจะมาโจมตีเราหรือเปล่าวะ เฮ้ยแต่ว่าข้างบนนี้ไดโนเสาร์เยอะดีว่ะเฮ้ยข้างบนนี้มันน่าจะเป็นทุ่งหญ้าเว้ยคุณผู้ชมผมรู้แล้ว ไดโนเสาร์เยอะแบบนี้มันต้องเป็นทุ่งหญ้าแน่นอนเลยแต่ขอให้ไม่มีไดโนเสาร์กินเนื้อด้วยเถิด please สาธุ จึ๊บจึ๊บ ใช่ครับโอ้นั่นไง จริงด้วยคุณผู้ชมมันอุ้ยจริงด้วยคุณผู้ชมถ้ามันเป็นทุ่งโล่งเนี่ยมันจะมีนักล่าเยอะ เหมือนเฮ้ยนี่อะไรเนี่ย เฮ้ยเป็นลูกไดโนเสาร์เว้ยคุณผู้ชม เราสามารถจับลูกไดโนเสาร์ได้นะที่จริงถ้าหากว่าเรามี นั่นไงชัดเจนเดี๋ยวเราจับไอ้ตัวนี้กลับบ้านนะ หวังว่า โอเคพอดีเลยเว้ยคุณผู้ชมเราได้ไดโนเสาร์เลี้ยงแล้วตัวนึง <laughs> สามเขาอีกแล้วเหรอถึงจะไม่ใช่ไทรเซราทอปแต่ว่ามันก็เป็นสามเขาเหมือนกันนะ เฮ้ย นานๆทีเราจะได้สัตว์เลี้ยงแล้ว ตรงนั้นมีเทอโรซอร์กำลังจะจอดเดี๋ยวเราไปฟาดหน้ามัน เฮ้ยเดี๋ยวนะอันนี้ตัวอะไรอ่ะ อันนี้เป็นลูกไดโนเสาร์หรือว่าคอมซ็อกนาทัศน์เฮ้ย ถ้าว่าเราได้สัตว์เลี้ยงอีกสัก 2-3 ตัวนี่คือแบบมันจะดีมากเลยเว้ยคุณผู้ชม เดี๋ยวเราจับมันลองจับมันดูนะฮะ จับไอตัวลูกมันได้ไหม เฮ้ยมันไม่กินอ่ะคุณผู้ชมมันเมินผม เฮ้ยมันเมินอ่ะคุณผู้ชม แล้วไหนไอ้เจ้าลูกสามเขาตัวนั้นอ่ะ มันหายไปไหนเลยอ่ะ อย่าบอกนะว่ามันไม่เดินตามผมอ่ะ ฮัลโหลอ๋อนี่อยู่นี่อยู่นี่น้อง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  น้อง เอ้า น้องไม่ฟังผมหรอกคุณผู้ชม เดี๋ยวเราขุดหลุมให้น้องอยู่ในหลุมก่อนดีกว่า เดี๋ยวนั้นน้องวับได้ อ๋อน้องวับได้ด้วย ลืมไปว่าน้องเนี่ยจะวับตามเราได้นะเดี๋ยวเราขุดแตงโมให้น้องกินก่อนเฮ้ยน้องไม่กินแตงโมอ่ะคุณผู้ชม ผมกินเองก็ได้เดี๋ยวผมว่าเราสร้างแคมป์กากๆอยู่แถวนี้ก่อนดีกว่านะครับ ทำบ้านจากหินไปเลยอะ เป็นบ้านกากๆ เป็นแบบ ยังไงอะ เอาเป็นแค่กระต๊อบเล็กๆซะก่อนให้มันพออยู่ได้นะฮะเจอ ง่ายๆเลยเว้ยอ่ะอย่างนี้ไปเลยอ่ะ เหมือนกับสถาปัตยกรรมโบราณอ่ะ ชึบชึบ ชึบชึบ ตรงนี้ก็ต่อเป็นทางแบบนี้นะชึบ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 ตรงนี้ก็เฮ้ยเข้ามานี่ดิ เข้ามามันดีๆดิ ไอ้สามเขา ไม่ยอมเข้ามาไม่ยอม เข้าไปเลยไปไอ้หัวฟ้า โอ้ไม่ยอมเข้าก็ช่างหัวมันแล้วกันนะผมเป็นคนที่ไม่ค่อยแคร์สัตว์เท่าไหร่นะก็ปล่อยมันไปอย่างนั้นแล้วกันพื้นนี่ก็เอาเป็นไม้บล็อกแบบง่ายๆเลยไปอ่ะ เฮ้ยนี่ก็บังอยู่นั่นนี่ ตบตายเดี๋ยวส่วนหลังคาก็ปิดไปเลยอ่ะง่ายๆ <laughs> ง่ายแบบง่ายโคตรๆอ่ะ มันจะได้กันไดโนเสาร์กินเนื้อนะฮะไม่รู้ว่า ไดโนเสาร์ใน mod นี้มันพังบล็อกได้หรือเปล่า ก็เลยปิดไปแบบนี้เลยอะพออยู่ได้แล้วนะฮะถึงมันจะเป็นที่พักกากๆแต่ก็เป็นที่พักที่น่าจะปลอดภัยอันนี้คือพยายามทำให้มันดูดีที่สุดแล้วเดี๋ยวเราทำกล่องเก็บของกันก่อนนะไม้ก็มีน้อยมากๆด้วยคุณผู้ชม ทำพอแบบพออยู่ได้นะฮะ แล้วก็อย่าลืมวางเตียงนอนด้วยเว้ยมันจะได้ดูเป็นบ้านสักหน่อยอะ โอ้ติดสวยแล้วสวยแล้วเอาเข้าไปเอาเข้าไป เอาเข้าไปเอาเข้าไปเอาเข้าไปเฮ้ยจริงจังเฮ้ยเดี๋ยว โอเคครับผมกลับมาแล้วผมยังจำทางได้อยู่เว้ยไอ้นั่นตัวอะไรวะ อุ้ยน้องน้องวาร์ปตามเรามาเฮ้ยตัวอะไรดูคุณผู้ชม ตัวอะไรวะเมื่อกี้ ดูหน้ามันดิคุณผู้ชมหน้าถีบมากเลย เราจะไม่ยุ่งกับมันนะฮะเราบ้านเราอยู่ไหนแล้ววะเนี่ย อ๋ออยู่นั่นอยู่นั่น โอ้ กว่าจะกลับมาได้ไหมคุณผู้ชม ผมไม่รู้เหมือนกันนะฮะว่าอะไรเนี่ย มันมีชนเผ่าแปลกๆด้วยเว้ยคุณผู้ชมคือเฮ้ยข้างบนนั้นมีอะไรวะ ผมเห็นเหมือนเป็นบ้านเลยอะ โอ้ตรงหน้าโอ้โห ไดโนเสาร์ ของเราก็โคตรเยอะเลยดูดิเดี๋ยวผมว่าผมต้องทำประตูก่อน มีประตูอะไรที่มันน่าสนใจบ้างมีประตูไม้โอ๊กโง่เฮ้ย ไอ้น้องหาย น้องบลู บลู เห็นมันหัวสีฟ้าๆก็เรียกบลูแล้วกันนะครับนะ ไม่ใช่จูราสสิกเวิลด์นะเว้ย เอาบลูหายไปคุณผู้ชม ไอ้บลูไปไหนวะเนี่ย ข้างนอกมีไดโนเสาร์อยู่ ออกมาทำไมอะไร เข้ามาเดี๋ยวนี้ ศูนย์เลย เอาหายไอ้ขี้แมวนี่อ๋อ ตัวใครตัวมันแล้วเท่านั้นนะ เดี๋ยวมันเปิดประตูตั้งไว้อย่างนั้นแหละเดี๋ยวถ้ามันกลับมาก็ให้มันเข้ามาแล้วกันนะ อ่ะเปิดรอไปด้วยอ่ะไอ้บลูถ้ามันตายเพราะมันเดินออกมาแบบนี้นี่คืออย่ามาโทษอย่ามาโทษผมนะเว้ย โอ้เฮ้ยหายเลยบลู อ๋อนี่เนี่ยต้องหาเชือกมามัดมันเอาไว้แล้วคือผมรู้สึกว่ามันเอาหนังมาเชือกเอามาคราฟเป็นเชือกได้นะเว้ย แต่ว่าหนังผมเอามาคราฟเป็นนี่หมดแล้ว เนี่ยเอาหนังมาคราฟเป็นเชือกได้ อ๋อแล้วจะออกไปทำแมวอะไรอีกโอเคครับตอนนี้เรามีอะไรที่ต้องทำบ้าง นอกจากเราให้บลูมันเข้าบ้านมันไม่ยอมเข้าบ้านนะคุณผู้ชมไม่ได้อะไรของมันวะเนี่ย คุณผู้ชมครับบลูมันเดินเข้าเข้าออกออกแล้วมันก็หาย ไปเลยโอเคมันเดินอยู่แถวนี้เดี๋ยว ไม่รู้เหมือนกันว่าแถวนี้มันมีอะไรอันตรายบ้างนอกจากไอ้บ้านตรงนั้น คือมันน่าจะมีของอ่ะบ้านตรงนั้นแต่เดี๋ยวผมทำกับดักไดโนเสาร์เหมือนเดิมก่อน ขุดเป็นตารางนะ จึ๊บจึ๊บโอเค มานี่เลย มานี่ลูกมา กลับบ้านกลับไปอยู่ในกระต๊อบเดี๋ยวนี้ โอ้แมนคือผมไม่เข้าใจว่าทำไมผมเอาอาหารให้มันไม่ได้มันต้องใช้อาหารเฉพาะของมันเหรอ เดี๋ยวผมลองคราฟถังมาดูดิ เดี๋ยวผมจะลองทำอาหารไดโนเสาร์ดูนะฮะ มันคือการเอาถังมาตรงนี้แล้วก็เอาใบไม้มาล้อมรอบเราจะได้อาหาร ไดโนเสาร์กินพืชหรือ herbivore food นั่นเอง ถ้าจำไม่ผิดนะฮะผมไปดูคำอธิบาย mod มามันสามารถเอามาเร่งการเจริญเติบโตได้แต่นี่มันคืออะไรเนี่ยมัน เฮ้ย โย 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 โยไม่ยอมกินนะคุณผู้ชม มันเมินผมอ่ะไม่ยอมกิน อะไรของมันวะเนี่ย ผมอยากล่าไดโนเสาร์อะแต่มันไม่ยอมเข้าบ้านอะคุณผู้ชมมันกลัวมันจะตาย ตรงนี้มีไดโนเสาร์อยู่หนึ่งตัวนะฮะเราจะไม่ไปยุ่งกับมันโอ้ข้างบนนี้มีพาราซอด้วยเดี๋ยวเราลองขึ้นไปดูพาราซอดิ เผื่อเราจะทำอะไรกับมันได้ หรือไม่บางทีเราก็อาจจะล่ามันได้นะ กำลังต้องการเนื้อพอดีเลย มีอยู่2ตัวด้วยอู้เรามีลูกไดโนเสาร์อยู่อีกตัวหนึ่งจับมันเลยดีไหมเนี่ย เป็นลูกพาราซอ โอเคมันไม่ยอมให้จับนะ เราเอาใบไม้ให้มันได้โอเคตัวนี้แหละ มานี่เลยเราได้พาราซอมาเลี้ยงอีกหนึ่งตัว เฮ้ยเราเจอนักเดินทางคุณผู้ชม ดูได้มีอะไรให้เรา ขอยืมบ้าง โอ้โหดูดิดูมัน แลกของโคตรรวยอะแล้วไหนไอ้ลูกไดโนเสาร์ตัวไหนไปไหนแล้วเนี่ย ลูกป๋า นั่นแหละเข้ามาเลยแล้วตัวนึงอะ หน่อยมันนี่ มันไม่ยอมเข้ามาคุณผู้ชมเดี๋ยวนั่งมาตรงนี้ก่อนอ่ะ ส่วนไอ้บลูก็ อันนี้ก็ปลันไต่ซุนอยู่นั่นเนี่ยอ๋อ ดูไปไหนละ ไม่ยอมกินอาหารด้วยคุณผู้ชมดูดิ ผมไม่รู้ว่าจะให้อาหารมันยังไงดีเอาเป็นว่าช่างหัวมันแล้วกันส่วนไอ้นักเดินทางพวกนี้ก็กระทืบมันเลยคุณผู้ชมกระทืบมันเลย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  <laughs> เราจะได้เชือกแล้วก็ได้หนังนะฮะโอเค ข้างบนนี้เรามีพาราซอโรโลฟัสหนึ่งตัว กับเบบี้ไดโนเสาร์ เป็นลูกไดโนเสาร์นะฮะเดี๋ยวเราลองดูดิว่าเราจะจับมันได้หรือเปล่าจับมันได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวนี้ จับไม่ได้เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรา กลับบ้านไปก่อนดีกว่าโอ้โหดูมันดิมันเข้ามาใกล้ทุกทีแล้วไอ้ตัวนี้ ผมว่าเดี๋ยวผมจัดการมันก่อนดีกว่านะครับก่อนที่มันจะมาทำอันตรายกับที่บ้านเรา เดี๋ยว ผมจะ นอนก่อน ก่อนที่จะทำอะไร จึ๊บ เฮ้ยอะไรวะเมื่อกี้ อ๋อไอ้บลูนะครับไอ้บลู โอ้โห เสียงข้างนอก เอาเป็นว่าตัวใครตัวมันบอกแล้วนะฮะ <laughs> ไอ้บลูตาย อุ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ โอเคมันตีทะลุบ้านได้ด้วยไหมคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะวิ่งออกไปนับ1 ถึง 3นะอู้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 โอ้ my god จะวิ่งให้มันตกบ้าน จะล่อให้มันตกบ้านเฮ้ยมันตีทะลุบล็อกได้เว้ยคุณผู้ชม แสดงว่ากับดักเราก็ไม่น่าจะใช้ได้ผลนะฮะเราจะวิ่งล่อให้มัน เฮ้ย มืดเลยทีนี้ สวยแล้ว มืดมืดตึ๊บ มานี่เลยโอ้มันต้องแก้แค้นให้บลูนะ มันมาทำไร โอ้ยเวรนี้ มาดิ อยู่ไหน คอมอน เฮ้ยมันกำลังสู้กับชนเผ่าเว้ยคุณผู้ชม โอเคดูดิว่าใครจะตายระหว่างอ้าว โอเคเราก็ไม่น่าจะรอดนะเฮ้ยมันตีทะลุบล็อกได้ด้วยแสดงว่าอ๋อไอตัวนี้ยังอยู่นะเว้ยคุณผู้ชม โอเคเดี๋ยวเรา อะไรของมันวะเนี่ย อะไรของไอ โอเคเรากำลังจะตายอีกแล้ว โอเคเรานอนทันพอดีนะโอ้ เฮ้ยคุณผู้ชม เราได้อะไรมาเนี่ย เป็นหอกเหรอเราได้เป็นหอกคุณผู้ชมหอกนี้ก็น่าจะมียาพิษอยู่ด้วย ดูดิเกือบตายเลย โอ้สภาพนะเอ้า
เนี่ยแม่งไปนู่นเลยไอ้เหี้ยก็เพราะมันโง่
ไหนใครมาทำเมื่อกี้ใครมาทำ มาคุยกันนี่ไอชนเผ่า มานี่มานี่มานี่ มานี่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  มานี่โอเคมานี่เลยโอเคเฮ้ยหอกนี้ก็แรงอยู่เว้ยคุณผู้ชม ตอนนี้ ไดโนเสาร์เราเดทไปตัวหนึ่งนะเราก็ต้องป้องกันตัวเองโอ้โหแล้วดูไอ้ชนเผ่าโอ้โหพวกนี้นี่ อยู่กันเรี่ยราดเลยเว้ยคุณผู้ชม คิดถูกหรือเปล่าว่านี่มันอยู่แถวนี้นี่ โอ้ย สวยแมวแล้วเว้ยคุณผู้ชมเดี๋ยวเราเอาน้องไดโนเสาร์เข้าบ้านก่อนนะ หรือว่าเราจะไปอยู่ที่อื่นกันดีอะ นี่คือผมก็ ไม่อยากย้ายบ้านนะฮะเอาเป็นว่าโอเคย้ายก็ย้ายไปคุณผู้ชม มันเถื่อนจริงคุณผู้ชม นอกจากไดโนเสาร์ตัวเมื่อกี้แล้วคือแบบ เดี๋ยวต้องทำให้มันโหดๆก่อนให้ตัวนี้เนี่ย อ่ะเดี๋ยวเราจะเอาอาหารยัดให้มันจนกว่ามันจะโต Come on Come on อ่ะกินไปเลยจะได้ตัวโตๆหน่อย ได้ช่วยสู้กับสัตว์ประหลาดได้โอเค ตอนนี้เราก็ได้พาราซอโรโลฟัสตัวใหญ่มาแล้วเว้ยคุณผู้ชม อ่าฮะ มาเลย ไอ พวกหน้าแมวพวกนั้นเดี๋ยวเราจะจัดการมันนะ จะปาหอกใส่หน้ามัน ปึ๊บโอเค ภาษาอะไรไม่รู้ทำไมหัวใจขึ้นมันเป็นอะไรเนี่ยฮะ เป็นอะไร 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 มันไม่ยอมช่วยเราสู้อะแต่ว่า ก็ดีอย่างน้อยก็มีไดโนเสาร์เป็นเพื่อนหนึ่งตัวนะฮะ part นี้ แต่ผมอยากจับไอ้ตัวนี้ด้วยอ่ะคุณผู้ชมดูดิมันเดินน่าสงสารอยู่ตัวเดียว ตอนนี้แบตจะหมดอีกแล้วล่ะ part นี้ก็จบไปเพียงเท่านี้เหมือนเดิมเหมือนเดิมคุณผู้ชม แบตมันจะหมดแค่นี้แหละ bye